พวกนี้ตัวท็อปแล้วนะของแต่ละฟาร์ม ปีนี้นะตัวนี้ก็พวกตัวท็อปพันนกนะได้รางวัลมาแล้ว ของพวกงานประกวด breeder เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปซาไกปีนี้ เป็นตันโจซันเก้ ให้ดูคุณภาพ นี่เป็นตัว main ของอีเวนต์นี้เลยสวยมาก เดชิโตต้าโคกุ แต่ว่าปลาตัวนี้อนาคตไกล แบบลุ้น GC ได้เลยในงานญี่ปุ่นสักงาน คุณภาพแบบสุดมากๆ ตัวนี้นะครับแปลกมาก สวยมาก เขาตั้งราคาอยู่ที่ 6,666,666 เยนตัวนี้ ของมารุเซ มาดูดอยโชว่าตัวท็อปของงานกันเป็นจากชิโนดะกับคิตัวท็อปของงานคู่นี้ สวยแบบดำทรงพลังมาก ลายแบบ art ของจริงปลาคาร์ฟก็คือ art มันคือศิลปะจริงดูได้จากตัวนี้ นี่คือธรรมชาติคัดสรรครับไม่ใช่มนุษย์ทำมนุษย์ก็เป็นคนเพาะนะครับแต่ธรรมชาติมัน ทำขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเราไม่ได้ไปทำ มาซื้อนะครับ นี่ของลูกค้านะตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดเป็นโคกุที่ดีที่สุดที่ผมได้ปีนี้เลย เดี๋ยวลง All Japan ผิวหนามาก สวยมากๆสมบูรณ์ทุกมุมมอง โอเคครับตอนนี้ก็เป็น วันที่2ครับเป็นงาน R's Collection ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าปลาที่ท็อปที่สุด นะครับอีเวนท์ที่ท็อประดับโลกเนี่ยมันเป็นยังไง ไปดูกันนี่ถึงงานแล้วนะครับไอ้เพื่อนนะครับคอนโดฮัลโหล Hello. นี่ครับมันก็จะเป็นเขาวางในบ่อยางแล้วก็มีป้ายราคาติด แล้วก็ถ้าเราชอบก็มาลงชื่อเป็นเบอร์อย่างเบอร์ผมก็นะครับ23มาดูบ่อแรกกันนะครับเป็น ดันโจดอยซันเก้ นี่ครับปลาคลาส สูงเป็นงี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังว่างอยู่นะครับเพราะว่ารอใส่ชื่อนะครับเอาด้วยลูกค้านะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ดูคลิปนะครับแล้วก็ชอบปลาอีเวนต์นี้ก็ต้องรอปีหน้าแล้วบอกว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว เราก็ถ่ายไป มาต่อที่บ่อ2ฮิโรอิครับ ก็เป็นพวกปลาหนังปลาดอย ลายดีมากๆ นี่ก็ฮิโรอิเหมือนกัน เสียงดังหน่อยนะครับเสียงน้ำเสียงคนอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยนะเรื่องเสียง แต่ผมพยายามจะ ทำออกมาให้เสียงน้อยที่สุดแล้วกันเสียงรบกวน โอเค บ่อนี้เป็น โคชิบะครับจากฮิโรอิ นี่ใส่ตัวเดียวมันใหญ่ก็ปลาจะโดด ลองดูหุ่นสุดยอดมาก มาดู ฟาร์มต่อไปนะครับ คันโนะครับ ก่อนนี้ผมมีออเดอร์นะ มี2ตัวนะออเดอร์ผมตัวนี้กับตัวนี้ ดูว่าจับได้หรือเปล่า พวกนี้ตัวท็อปแล้วนะของแต่ละฟาร์ม ปีนี้นะตัวนี้ก็พวกตัวท็อปคันนกมาแล้วได้รางวัลมาแล้ว ของพวกงานประกวด breeder ดูคุณภาพ นี่ก็คันโนเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง โมซาโกะบ้างนะครับ ตัวนี้โยนไซนะตัวนี้ดีมากคุชโกะตัวนี้ พวกนี้ก็ลง All Japan ได้สบาย มีกินมัจจุบะ2ตัวเลย อันนี้ก็มีบ่อเลี้ยงปลาแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีบ่อนี้มีนี่ก็โอโมซาโกะมีตันโจคุชุกุกินลิน ตัวนี้ผมก็ชอบตัวนี้ผมมีออเดอร์นะครับ ผิวนี่มันดีจริงๆชิโร่เลย งานนี้ breeder เจ้าของปลาก็มาร่วมงานด้วยนะเพราะมันเป็นงานที่ใหญ่ระดับโลกจริง แต่ละปี นั้นก็มีออเดอร์เหมือนกันนะครับ เป็นโจคุชิกุ เป็นตัวท็อปซันไซนะปีนี้ ดูมันก็ชิโร่ล้วน ลองดูผิวตัวนี้ ผิวกับลาย ตัวนี้รู้สึกจะล้านเยนนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ เพื่อนบัง ตัวนี้ผมก็ชอบ นี่ไม่มีอะไรเท่าไหร่ โมสโก อ๋อมีอยู่ตัวนึงนะ เป็นโจชัว มันก็ดี ดูลาย เดี๋ยวเราไปดูบ่อท็อปเทนิชิโตโยต้ากันนะครับ คือบ่อนี้มันมีตัว ที่เป็น blind bid นะครับก็คือยื่นซองประมูลไม่ใช่ราคาป้าย มีตัวนี้ เป็นตัว main ของอีเวนต์นี้เลยสวยมาก เทนิชิโตโยต้าโฮกุนะ ผมว่าปลาตัวนี้อนาคตไกล แบบลุ้น GC ได้เลยในงานญี่ปุ่นสักงาน คุณภาพแบบสุดมากๆ ก็มีตัวนี้ blind bid เหมือนกันที่ยื่นซองประมูล ลายดีมากมันเต็ง แล้วมีตัวนี้เป็นโชว่าตัวนี้เป็นราคาป้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัว main ดีกว่าครับ ตัวลองๆไม่ต้องดูเท่าไหร่ ครับมีโกชิตัวหนึ่งนะครับจากคาวาคามิ คือในชีวิตผมเนี่ย ดูโกชิมาก็แบบ เจอตัวสวยแบบนี้ก็แทบไม่เคยเห็นครับลายแบบนี้ perfect มากอ่ะเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะครับ ดูลาย ดูคุณภาพนะครับลายนี่แบบ perfect จริงๆคุณภาพหุ่นด้วยดูจะเป็นปลาที่ใหญ่ได้ด้วย ปกติโกชิมันไม่ค่อยใหญ่ ตัวนี้เป็น blind bid นะครับ เหมือนกัน สุดมากนะคุณภาพ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ว่าจะใส่เหมือนกัน เขามีก็เป็น breeder top 2 top 3แล้วนะครับที่ทำโกชิได้ดี กับซุย อันนี้พวกทาคาโนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปซาไกปีนี้นะครับ เป็นตันโจซันเก้นะครับ ดูคุณภาพ สุดยอดมาก หุ่นแบบนี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะถ้าไม่ใช่ซาไกตันโจซันเก้หุ่นแบบนี้ เนี่ยนะครับเป็นตรงที่เขาใส่ราคาประมูลกัน ครับเราก็เขียนราคาแล้วก็ใส่เข้าไปในซองแบบที่ เดี๋ยวเห็นราคาเขาครับไม่ดี เดี๋ยวผมหลบมาก่อน ดูปลาก่อน เอาเป็นว่าใส่ราคาไปครับแล้วก็ใส่ซองครับใครที่ใส่ราคาสูงสุดก็คนนั้นได้ปลาไป ครับการซื้อเป็นแบบนี้ยกเว้นที่เป็นปลาราคาป้ายแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องใส่นะก็ลงชื่อแปะเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุ่มจับฉลากเหมือน นาริตะครับเมื่อวานนะครับ ใครได้ชื่อก็ได้ปลาไป จะมีโอก้อนตัวนี้นะครับแปลกมาก สวยมาก เขาตั้งราคาอยู่ที่ 6,666,666 เยนครับตัวนี้ ของมารุเซ คือริวกิเนี่ยเขาชอบเลข6นะครับบางทีก็ตั้งราคาแปลกๆแบบนี้ เลขนำโชคเขา แปลกนะครับมันเป็นเหมือนโอก้อนแต่มันเป็นเกล็ดคาโนโกะมันเป็นแนวโคคาเนโอจิบะ มาดูดอยโชว่าตัวท็อปของงานกันเป็นจากชิโนดะกับคิตัวท็อปของงานคู่นี้ สวยแบบดำทรงพลังมาก ลายแบบ art ของจริงปลาคาร์ฟมันคือ art มันคือศิลปะจริงดูได้จากตัวนี้ นี่คือธรรมชาติคัดสรรครับไม่ใช่มนุษย์ทำมนุษย์ก็เป็นคนเพาะนะครับแต่ธรรมชาติมัน ทำขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเราไม่ได้ไปทำอะไร เนี่ยครับมันถึงมีมูลค่านะปลาคาร์ฟ มันไม่ได้หาง่ายนะแบบนี้ น้อยตัวมากๆจะมีแล้วก็ของดีที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่นี่เลยครับ ลูกค้าที่หาปลาที่ดีที่สุดในโลกก็ต้องมางานนี้นะครับ มาดูบ่อในชี้ตัวท็อปนะครับ นี่เป็นบลายบิดเหมือนกันนี่ราคาเริ่มนะครับ10 ล้านเยน กับตันโจราคา fix price นะครับ นี่สำหรับปลาใหญ่นะครับตัวนี้ ปลาใหญ่ดี โอเคนะครับประมาณนี้นะครับงานอาร์เดี๋ยวผมขอตัวทำงานนะครับแล้วก็ไปลงชื่อก่อนแล้วดูว่าเดี๋ยวเราจะได้ตัวไหนหรือเปล่าครับ โอเคครับ ก็ R's Collection จบแล้วนะครับอันนี้คือปลาที่เรา ได้มาทั้งหมดครับ3ตัว ตัวนี้ดีสุดเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเค ก็มีตัวนี้เบอร์1อาสกิโอยะก็มี ตันโจชิโร่นะครับของโอโมสโกะเดี๋ยวผมพาไปดูปลาครับ ไปดูที่ตัวแรกกันนะครับไดนิชิ ตัวนี้เป็นปลาที่เป็นปลา auction นะครับ ปีนี้แหละ แล้วก็ผม ตามมาซื้อนะครับ นี่ของลูกค้านะตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดเป็นโคกุที่ดีที่สุดที่ผมได้ปีนี้เลย เดี๋ยวลง All Japan ครับ ผิวหนามาก ก็ได้ของดีมาเลยนะตรงนี้ ลูกค้า happy มากนะครับ สวยทุกมุมมองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ เป็นโอยะอาซากิ ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ของปีนี้นะครับ มานี่นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวลง All Japan เหมือนกัน ต้นปีหน้านะครับ นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับของโอยะปีนี้ ไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับ แล้วโอยะเป็น breeder ที่ breed อาซากิที่ดีที่สุดในโลกนะครับ นั่นต้องบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นโยนไซที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ดูความวิ่งของแดง เราจะหาอาซากิแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นี่ R's Collection มีทุกอย่างให้คุณแล้วนะครับ สวยมากๆสมบูรณ์ทุกมุมมอง โดนเพื่อนบังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาคลิป insert ที่ให้ดูทุกตัวเลยก็ได้นะครับ คลิปที่เขาถ่ายสวยๆแล้วก็ไปดูตัวสุดท้าย วันนี้เราส่งไปประมาณ8ตัวนะครับ แต่ก็ได้มาแค่3นะครับเพราะว่ามีคนเล่นเยอะ ตัวสุดท้ายเขาเก็บไปแล้วนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ผมพามาดู R's Collection นะครับ ที่ปลาที่ระดับเรียกว่า top ที่สุดของโลกแล้ว อีเวนต์ top ที่สุดของโลกนะครับ แล้วเราก็เล่นทุกปีนะครับ เพราะว่า <laughs> Matrix Koi เราเล่นปลา top อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าหรือว่ายังไงมาดูกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้าน่าจะมี All Japan ต้นปีน่าจะไปถ่ายให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมจบก็วันนี้เหนื่อยมากนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ ได้ปลาดีมา โอเคครับ ขอบคุณครับ